สวัสดีชาวสุดปอกทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้นะครับผมตามชื่อคลิปนะครับวันนี้ไปออก trip กันเกาะล้านอีกแล้วนะครับแต่ที่แตกต่างไปก็คือผมนัดรวมเพื่อนๆเก่านะครับสมัยเรียนมหาลัยนะครับถ้าเกิดใครติดตามผมมาก็จะรู้ว่าแก๊งนี้คือแก๊งทานตะวันนะครับผมก็รู้จักกันมาร่วม10 ปีนะครับแต่สิ่งที่ยากสุดเลยก็คือการรวมเพื่อนไปเที่ยวกันนี่แหละมันยากกว่าอะไรทั้งปวงเลยนะครับสุดท้ายแล้ว trip นี้ฮะอยากจะบอกว่ามีสมาชิกกันแค่2คน ก็คือผมแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ว่างไปนะครับผม trip นี้โอ้โหอย่างที่ทุกคนรู้นะครับการรวมเพื่อนเที่ยวนี่แม่งยากที่สุดเลยนะครับใช้เงินมั่วไงพอจะถึงเวลาเที่ยวจริงไม่มีเงินเที่ยวไงเมื่อก่อนผมก็เป็นนะครับอาการที่ไม่เก็บเงินไงได้เงินมาเท่าไหร่ก็ใช้แม่งหมดใช้แม่งหมดนะครับพอจะถึงเวลาเที่ยวจริงไม่มีเงินเที่ยวนะครับแต่บอกไว้เลยว่าพอผมได้มารู้จัก Make by KBank นี่ดีขึ้นเยอะเว้ยชีวิตเพราะมันช่วยให้เรามีเป้าหมายในการเก็บเงินเว้ยมันดีผมเลยอยากจะมาบอกต่อครับทุกคนและตัวช่วยของผมในการเก็บเงินนะครับคือ Cloud Pocket ครับมันช่วยจัดสรรปันส่วนเว้ยแบบว่าเช่นเราตั้งเลยนะว่าค่าบ้านค่ารถค่าเที่ยวค่ากินอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่นะฮะอันดับแรกเข้าแอปมาก่อนเลยสแกนนิ้วไปเข้ามาที่ Cloud Pocket นะครับนี่เห็นไหมทุกคนมันจัดสรรปันส่วนให้หมดเลยนะครับผมก็ตั้งเอาไว้ค่าเที่ยวทองติดกระเป๋าค่ารถค่าบ้านค่าอัลฟาด้วยค่าหมาก็ต้องระบุไว้นะครับแล้วก็มีเงินเก็บที่ห้ามใช้ด้วยนะครับผมที่สำคัญก็คือนี่เห็นมุมขวานี่ไหมมุมขวานี่คือการล็อกนะครับการที่เราตั้งเป็นล็อกอย่างนี้ไว้นะครับคือเงินห้ามใช้เลยนะฮะพอถึงเวลาใช้จริงเราจะได้เอาออกมาใช้ได้นะครับมันเจ๋งนะครับพูดง่ายๆเป็นคำติดหูนะครับผมต้องการสิ่งใดหวังสิ่งใดให้ Make จัดให้ด้วย Cloud Pocket นะครับไม่ว่าจะช็อปกินหรือเที่ยวให้ Make ช่วย plan นะครับผมโหลดไว้เลยติดโทรศัพท์ไว้เลยดีครับแนะนำโอเควันนี้อย่างที่บอกไปผมมีเพื่อนมาร่วมชะตากรรมหนึ่งท่านเท่านั้นเป็น trip แบบว่า2ชายโสดละกันนะครับผม ยังไงผมต้องขอบคุณทุกคนด้วยละกันที่คอมเมนต์มาจากคลิปที่แล้วนะแต่ก็เวลามันก็ผ่านมาสักพักนึงแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากที่ให้กำลังใจกันนะครับผมไปเที่ยวปลดปล่อยชีวิตอย่างที่เคยบอกไปชีวิตเราต้องเดินต่อนะครับผมไปเที่ยวสร้างกำลังใจให้ตัวเองสร้าง passion ให้ตัวเองแล้วก็ยิ้มให้กับทุกวันนะครับผมโอเควันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ทานข้าวด้วยขอให้ทานอย่างอร่อยเลยนะครับโอเคลุย โอเคครับผมถึงแล้วนะฮะเกาะล้านนะครับผมนี่ผู้ร่วมชะตากรรมชื่ออะไรฮะ
ชื่อตูนครับ
ไอ้น้องตูนนะครับผมก็เรียนมาด้วยกันก็อยู่ในแก๊งทานตะวัน <laughs> ทานตะวันมาสมัยเรียนนะครับตอนนี้วุ่นวายนิดนึงอยากจะไปขึ้นเรือก่อนเพราะว่าเรือกำลังรออยู่นะฮะข้ามไปก่อนเดี๋ยว อ่ะโอเคถึงแล้วสปีดโบ๊ท20 นาทีถึงนะฮะเดี๋ยวก็จะ เหมือนเดิมรอพี่กิตมารับนะครับผมสบายไหมเนี่ยมาเที่ยวหากัน2 คนเป็นคู่รักไปได้
โคตรเท่
หรือว่าเราจะมาหาคู่รักที่นี่
มึงหาเลย
<laughs> ก็หาด้วยกันสิ
จำใจเหรอ มาไปเที่ยวพักใจ
มาปลดปล่อย
อ๋อ
เก็บตังค์มาเที่ยวแล้วก็มาใช้ชีวิตนิดนึงนะฮะนั่นไงพี่กิต
นั่นนะ
โบกมือย่อยๆโบกมือย่อยๆแต่จริงแล้วนึกอะไรไม่ออกก็นี่แหละเกาะล้านเนี่ยใกล้ดีขับรถ2 ชั่วโมงคิดถึงพี่กิตนะครับทุกคนเราเจอพี่ชายเราแล้วสวัสดีฮะ สวัสดีครับ มาพักใจหน่อยนะ
ได้สวัสดีครับ
อันนี้เพื่อนผมพี่ชื่อตูน
โอเค
เพื่อนสมัยเรียน
คุณได้นอนยังเนี่ย
นอนแล้ว สวัสดีครับโอเคไปโอเคเดี๋ยวคงจะไปเอาของไป drop นะครับผมตามที่พักต่างๆค่อยว่ากันข้ามไปก่อน โอเคลงเรือแล้วฮะแล้วก็ลงรถเดี๋ยวก็จะขึ้นเรืออีกรอบนึงเราจะไปเกาะให้อาหารลิงนะฮะมาเกาะล้านมึงเคยไปเกาะอื่นไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกใช่ไหมเปิดซิงกับกูแล้วกันเปิดประสบการณ์
ใช่ โอเค
แล้วเมื่อกี้ก็ได้แวะเข้าห้องไปแล้วนะฮะไปเห็นห้องแล้วก็มีอ่างน้ำด้วย เพื่อนผมก็ชอบอ่างน้ำนะครับก็เดี๋ยววันนี้คืนนี้เต็มที่เลยเดี๋ยวให้กูออกนอกก่อนนะ
โอเค
ไอ้อยู่ดีมาเที่ยว2 คนเฉยเลยจริงๆเพื่อนเยอะกว่านี้นะทุกคน จริงๆเพื่อนเราเยอะกว่านี้นะแต่ว่าการนัดกันรวมกันมันยากมากเชื่อว่าหลายๆกลุ่มก็เป็นนะ
เพื่อนไม่ครบ
นัดรวมกันแต่ที่ยากยากอ่ะเกาะล้านสมายนะครับผมสนับสนุนเรือเราอีกแล้ว อุ้ย ขาดแล้ว
รุ่น
ขาดแล้ว
โอ้โห
อันนี้ผมใส่ให้ใส่ให้
เอ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเฮ้ยไม่เอา พี่แก้วยังทันนะ เดี๋ยวเย็นนี้จะอยู่ได้ตลอด โอเค
ลุย จบถึงแล้ว
ระวังหินนั่นมี
เฮ้ยสวัสดีครับเป็นเชฟแล้วเหรอ
ไม่ใช่ทำไม่เป็นแล้ว
มันมีที่พักตรงไหน
ไม่มี
ฮะ
เกาะล้าง
เราเกาะล้างเหรอ
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ขาสั่นมาแล้ว
อะไรมันจะหาเซเว่นเหรอ
หาเซเว่น
มีเซเว่นพี่แต่ว่าลิงเข้าไปหมดแล้ว
สั่งเดลิโอ้ยน้ำใส่กิ๊ก ยังไง
โอ้ยเหมือนจะตาย
นี่เพิ่งเริ่ม
ลิงไม่ดุนะ
ดู
เขารู้แล้วว่าเรามาเดี๋ยวอาหารเข้ามา
ไม่เมาจริงเหรอมา
ฮะ
มึงไม่เมาเลยเหรอ
ไม่
กูถามจริงๆเธอวะ
กูทนได้โอ้โหเมื่อก่อนกูเล่นเครื่องเล่นกูทำงานดรีมเวิลด์ไอ้เหี้ย เล่นแต่เครื่องเล่นมึงเมาใช่ไหม
ไม่เมา
แต่ว่าก็อักอวนหน่อย
ก็อักอวนเฉยๆขา
เดี๋ยวแผ่นนี้เขียน AO Story ให้หน่อยนะครับ
ได้ครับเขียนแล้วผมเขียนเยอะนะ
ไม่เป็นไร คนเขาอยากจะเห็นอะไรนะ ของพี่อาร์มจากเนี่ยแผ่นไม้ลอยทะเลเห็นไหมเนี่ยพี่อาร์ม
พี่กิตก็เก็บแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เนี่ย เก็บจากเนี่ยไป เนี่ยเห็นไหมของสวยงามทั้งนั้นเห็นไหม ดูดิมาไกลนะเนี่ยเฮ้ยน่ารักมากเลยเนี่ยเห็นไหม
ลงได้แป๊บหนึ่งแล้วก็มาพักนะครับผมการพักผ่อนก็คือการที่เรานั่งเรือมานานๆแล้วก็ทำให้มึนนะครับก็มาพักแล้วก็ ขึ้นเรืออีกรอบเพื่อที่จะไปตกปลากันเพื่อเอามาทำกินซาซิมิในเย็นวันนี้นะฮะเมื่อกี้เห็นไหมก็มีลิงนะครับลิงก็ใจดีกลุ่มหนึ่งนี่ก็คิงคองตัวหนึ่งนะครับรอของกินอยู่ไปเราไปตกปลา
เฮ้ยปลามาแล้วตัวนึง หัวม่วงเลย
อาจจะหลายคนสงสัยว่าไอ้บักการ์ตูนนี่คือใครเราเจอกันตอนปีหนึ่งใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าตอนปีหนึ่งเนี่ยกูอยู่กับไอ้กิจก่อน
ใช่
กูอยู่กับไอ้กิจแล้วก็ไอ้ดิวไอ้บีมึงยังอยู่แบบว่าแก๊งกระโปง
ไม่ใช่แก๊งกระโปงกูมาถึงกูก็อยู่ด้วยแล้วจำไม่ได้
แต่เจอมึงกันตอนแรกอะก็คือแบบหน้ามึงอะไปไงใช่ไหมหน้ามึงดูโหดอะดูแบบไอ้เหี้ยเด็กช่างวะเนี่ยไอ้ไม่กล้าคุยด้วยเว้ยแต่พอผ่านไปผ่านไปเรามารวมกลุ่มมันตอนไหนวะตอนปีสองเลยมั้ง
ปีหนึ่งเนี่ยแหละ
ทำไมตรงไหนตอนไหนมึงจำได้ไหม
จำได้ว่าตอนแรกเลย
พี่เดี๋ยววนเบ็ดย้ายที่ด้วย
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนไม้ก่อนตอนนี้ลมแรงเกินเดี๋ยวจะอ้วกครับ มา part สองไม่กูจำได้ว่าตอนแรกมึงไม่อยู่กลุ่มเดียวกับกูไง
อยู่กูเข้ามาวันแรกกูอยู่กับมึงเลย
จริงเหรอ
เออมึงทะเลาะกูเนี่ย ไม่กูเข้ามาวันแรกกูอยู่กับมึงเลย
อ๋อ 5 คนเรา
เรียกกูหวัดดีพี่อาร์มครับพี่อาร์มเนี่ยพี่อาร์มมึงเลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อห้าคน
มึง 5 คนมึงขับโซนิกไอ้เหี้ยไอ้เด็กโซนิกไอ้เด็กแว้นกูจำได้อยู่
เอามึงก็เด็กข้างไข่เฮียสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับพี่อาร์มอะไรเงี้ย
กระจอกไอ้เฮียคนนึกว่าจะโหด
ไม่โหดดิอะไรไม่โหดอ่ะ กูมีเรื่องกูไหว้มันอ่ะเอาดิไหว้สวย
ทีนี้พอเข้าไปหนึ่งปุ๊บกูก็ชวนทำหนังสั้นเลยตั้งแต่ปีหนึ่งที่บ้านมึงตอนนั้นมึงมองเห็นกูเป็นยังไง
มองเห็นเป็นไงเป็น เป็นรุ่นพี่ที่น่าเคารพเป็นเหมือนคนที่น่าเคารพด้วยเฉยๆคือเป็นคนที่พอเห็นว่าใครเป็นรุ่นพี่เนี่ยเราอยากไหว้อยู่แล้วแหละเพราะเราแบบเคารพคนนะเอาง่ายๆเป็นคนชอบเคารพคนมากกว่า
แล้วก็แบบ แต่ทรงมึงอะทรงมึงนี่แบบว่าเด็กช่างเลยน่ากลัวเลยแบบว่าถึกทึงอะแต่ว่ามึงอะไอเนี่ยมันกลัวพวกแบบว่าผีเสื้อแมลงด้วงเงี้ยไอสัตว์กลัวมั่วกลัวตัวทำไมเหตุผลมึงกลัวเพราะอะไรวะมึงมีปมไหม
ไม่ได้มีปมเลยก็กลัวเหมือนมึงกลัวตุ๊กแกแต่กูไม่ได้กลัวตุ๊กแกเดี๋ยวกูเอาตุ๊กแกมาวางตรงนี้แล้วมึงกลัวไหมเอางี้ก่อนมึงก็กลัวกูก็กลัวบ้างกลัวบ้าง
แต่พูดถึงตั้งแต่ปีหนึ่งกันตอนนี้กี่ปีแล้วประมาณ7เอ้ยประมาณ5 ปีได้ไหม
โอ้เดี๋ยวที่ไปนู่นมึงนับ10
10 ปีเหรอ
10มันเพิ่งแจ้งเตือนกู
นี่เหรออ่ะ10 ปี เป็น10 ปีที่รู้สึกว่ามาเที่ยวกันอย่างเงี้ยครั้งแรกเลย ไม่เคยมาปกติจะไปแต่คาแรมย่าไอ้เหี้ยระยองกันอะ
อีออง
ไปแม่งจนเบื่อไอ้เหี้ยจริงๆก็ไปกันไปรวมต่ำๆก็5 คนขึ้น
ใช่
แต่เนี่ยมาเที่ยวกันแบบว่า2 คน
เพราะมันไม่มีใครมามันเลยอยากมา2 คนเลย
ชวนเลยไม่มีใครมากัน
ใช่มา
แต่ก็ยังโสดใช่ไหม
ยังโสดยังโสดอยู่
ก็คุยหม้อไปเรื่อย
ไปไม่ได้หม้อไปเรื่อยก็ยังโสดกับคนงานเยอะ
อ๋องานเยอะ
introvert แดง introvert โรค introvert แดงอะ นี่มึงเป็น introvert ปะ
ไม่เลยกูนี่ extrovert สุดๆอยู่คนเดียวไม่ได้เหี้ยต้องหาสังคม
เป็นมนุษย์สังคม
ใช่มนุษย์สังคมมนุษย์สังคมเนี่ยตอนนี้อยู่คนเดียวอยู่บ้านคนเดียวกูจะตายห่าเนี่ยต้องเปิดไฟทั้งบ้านแล้วก็นอนไอ้สัตว์ตกปลาดีกว่า จะไม่มีอะไรกินซะเรา
โอ้ยได้แล้วนี่ นี่ปลาแดงนี่
เอาขึ้นมา
พยายามเต็มที่แล้ว
โอ้ยดูต้นกันดูต้นกันปลา มึงจำวีรกรรมอะไรได้บ้างตอนสมัยเรียนแต่ที่กูจำกับมึงได้มากสุดก็คือเมาแล้วกูฉีกเสื้อมึงขาดกระจุย
ถ้าเป็นเรื่องเมามึงชอบแก้ผ้ามึงชอบแก้ผ้าโชว์เพื่อนอ่ะ
ไม่ได้โชว์จำอะไรไม่ได้
มึงชอบฉี่อ่ะ
แล้วก็มีครั้งหนึ่งเคยเอา ด้วงหรือผีเสื้อรู้วิ่งแกล้งมึงแบบว่ารอบหอจนคนออกมาดูนึกว่าต่อยกันที่ไหนได้แกล้งเพื่อนไอ้ที่นิ้วกี้จะกระโดดโดนไล่กระทืบ
เป็นเรื่องตอนปีหนึ่งที่กูไปนอนกับไปไหว้กับพื้นไหว้พอละ อย่าเลยอย่าทำอะไรเลย
เลิกแกล้งเธอ
แกล้งเธอเหนื่อยแล้ว
ช่วงนี้ก็ว่างๆก็เดี๋ยวพยายามจะรวมเพื่อนเก่าๆมาให้รู้จักกัน เอาเขาได้แล้วนะ สุดท้ายครับหมดหวังครับ เข้าเกาะแล้วก็ไปกินปลาที่พี่เขาตกได้ นะครับรอกินอย่างเดียวดีกว่าต้องตกหรอกเราอ่ะโอเคเข้าเกาะกินข้าว ในระหว่างรอของกินเดี๋ยวจะพาไปดูครอบครัวริงนะครับแม่งเหมือนคนมากทุกคนดูดินี่มันหาของให้กันอะ <laughs> พี่กิตบอกว่ามีคนมาปล่อยมันไว้นะครับแล้วก็เหมือนเอาลูกเอาหลานกันทำเป็นที่ท่องเที่ยวให้ฝรั่งมาดูลิงแล้วก็เอาอาหารมาให้อย่างเงี้ยมีน้องสองคนนะครับผมความฝันอยากเป็นตลกแล้วเขาก็ มีมุกตับมาเสนอด้วยโชว์หน่อยโชว์หน่อย จืดโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ครับ
สวัสดีครับ
กีสวัสดาบครับผม
กรีสวัสดาบครับอ๋อไม่อยากจะคุยอะไรมากหรอก
เฮ้ยคุยสักหน่อย
อ๋อเด็กๆโตที่บล็องนะ
โอ้โหบล็องแถวนิวยอร์กเลย
บ้องบัวทาง
บางบัวทองเลย เอาไปเบาๆแค่นี้ครับ
ไอ้นี่เหรอ
เฮ้ย
ไอ้มีอีก
น้อยไป
เดียว
ต่ออีก
เอากี่หมูเอากี่หมู
ได้ข่าวว่าชอบทำอาหาร
ฮะ
ชอบทำอาหารวันนั้นเข้าครัวไปทำอะไร
ไอ้ชอบ เข้าครัวเอากระทะมาผัดหมู เอาตะหลิวมาผัดหมา เอากระทะมาผัดหมู
เฮ้ยถูกแล้วไอ้เวร
ถูกแล้ว
อ๋อโอ้โหพอๆกันเลยชอบทำเข้าครัวเหมือนกัน
แล้วเข้าครัวไปทำอะไรมาพี่
เข้า ทำอะไรพี่
เข้ามาทีก็ทีมือเลอะไง
ฮะ
ก็เลยเอาสบู่มาถือแหม สบู่มาถูหมู สบู่มาถูรู สบู่มาถูมือ
อ๋อ
ถูกแล้ว
นึกว่าจะยาว
นึกว่า
นึกว่าจะเล่นสัก10 คำ
โอ้ยเอาไปเอาไป โอ้โหขโมย
อันนี้ตลกกว่าทุกอันเลย
ไอ้นี่มาแย่งซีน
เอาโค้กไปกินเลยอ่ะ
โอ้โหลิงแย่งซีน
เห็นไหมเออนิดเดียวอ่ะ
เดี๋ยวต้องเก็บไว้ดิเดี๋ยวเอาลำโพงไปเนี่ย
ปาร์ตี้กันทั้งคืน
โอ้โหมันเลยเอาดีๆฝากน้องด้วยนะครับผม TikTok ใช่ไหม
ใช่ครับ TikTok
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้น
สุภนินครับสุภ
สุพนิน
นินครับ
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้น
เพิ่งทำครับเพิ่งทำยอด sub หลักสิบ
ได้เดี๋ยวปึ๊บเดี๋ยวคนไปติดตามเลย
โอเคครับ
เดี๋ยวเราก็ไปติดตามเลย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะมีพี่อาร์มในคลิปด้วย
เอามีด้วยมีด้วยเดี๋ยวไปเล่นด้วย1 2 3โอเคครับผม6คำถามตามหามาเวล
ครับผม
ต้องหาให้เจอว่ามันคือตัวอะไร
ได้
สลับกันถาม
มาได้
เป็นผู้ชายใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เป็นมนุษย์ใช่หรือไม่
ใช่ใช่หรือเปล่าใช่น่าจะใช่
ใช่หรือเปล่าแสดงว่าตัวสีอื่นเนี่ย
มีหงอนมีหงอน
ไม่ใช่
ตัวเหี้ยอะไรมีหงอนผู้หญิงมีหงอน
มี
ผู้หญิงที่มีหงอนอ๋อไอตัวนั้น
มี
ผู้หญิง มีพลังแบบว่าพลังจิตใช่หรือไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ถึงกับพลังจิตนะ
ไม่
พลังจิต
พลังเยอะพลังเยอะ
พลังเยอะ
โอเคกูรู้แล้วบินได้
อีกสองคำถามห่อได้
โอเค
มีแมวเป็นสัตว์เลี้ยง
ใช่ใช่
ไอ้กัปตัน
มาเวล
กัปตันมาเวล
ยืนยันคำตอบนะครับ
ยืนยัน
ยืนยันคำตอบนะครับ
ยืนยัน
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้โหชัดหมดเลย
มาถึงได้ไง
แมวเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวยิ้มนี่ไอ้เหี้ยพริกติดฟันซะแล้ว
โอ้ยเสีย
ไอ้เหี้ยช็อต feel กูแล้ว
มาเวลไม่เกี่ยวพริกไม่เกี่ยว
อ้าวใช่เหรอกูมีพริกเหรอ
มี
กูไปกินพริกตอนไหนวะ
ใช่หรือไม่
ใช่
ครับขอบคุณพี่อาร์มมากครับ
ขอบคุณครับ เอาดีกว่า
เอานี่ก่อนเลย
รสชาติเป็นไงบอกกูเนี่ย
ได้
พี่ไม่กินปลาดิบเหรอ
กินครับแต่ว่ากินได้แต่ปลาแซลมอนไม่เคยกินปลาพวกนี้
เอ้ยอันนี้อร่อยกว่าปลาแซลมอนอีก
ลอง
บอกให้
ลอง
จริง
มึงดูคอมเมนต์นี่เนี่ย
หน้ามึงคอนเทนต์สุด
จริง
เอามึงลองมึงลองมึงลอง
อร่อยกว่าปลาแซลมอนเยอะเลยครับ
งั้นเขาไม่ทำอย่างนี้หรอก
ๆจริงไหม
จริง ไม่คาวเลยน้ำจิ้มอ่ะ
อันจิ้มหน่อยครับจิ้ม
นั่นนะครับจิ้ม
แซลมอนกว่ามันจะมาถึงเรา
ใช่เดี๋ยวนี้มีแต่ซ่อมมันเลี้ยงของจริงเป็นไง
อร่อย
เป็นไงล่ะนี่แหละทะเลของแท้ กินข้าวเสร็จแล้วก็มาให้อาหารลิงนะครับดูแกงโน้น ห้ามเฮ้ยนี่ก็จะกระโดดไปเนี่ย <laughs> ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วเอาเลยพี่
มันไว้ใจไม่ไล่เลย
<laughs> มึงดูหน้ามันดิหน้ามันไว้ใจไม่ได้
มันไว้ใจไม่ไล่เลย
พี่เกี่ยวเลยพี่เกี่ยวเลย
อามาฮูมันอยู่หลังกู
มันไม่ได้ทำเหี้ยอะไรมึงหรอกนะ
ไม่อยู่เฉยๆเลย ไอ้เหี้ยจอนนี่โดนกัด
เฮ้ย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 แย่งกันทำไมเรา โอ้เยอะแยะ
จอนนี่โดนกัด
เฮ้ยนี่มันล้างนะมันเอาไปล้าง
หลาเอ้ยมันฉลาด ไอ้เหี้ยพัฒนาว่ะ
ไม่ เอาไปล้าง มาตกหมึกให้อาหารลิงเรียบร้อยเดี๋ยวแล้วเมนูต่อไปเราจะไปดำน้ำกัน
ครับผม
ก็อย่างที่บอกไปนี่เราเคยมาเที่ยวกันแบบนี้ครั้งแรกนะ
ครับ
การวางแผนการเงินของคุณเป็นไงวะในการเที่ยวในการกินในการช็อปอะไรอย่างเงี้ย
จะแยกเก็บไว้ในธนาคารปกติ
ก็เก็บไว้ในธนาคารปกติใช่ไหมแล้วก็ใช้ใช่ไหมเดี๋ยวกูจะบอกให้กูมีอะไรมาแนะนำ
ใช่ ใช่ใช่
KBank มีไหมมึงใช้
จากดิ
KBank อยู่ไหม
ผมใช้แค่แบงค์เป็นหลักอยู่แล้วครับ
KBank เขามีแอปพลิเคชันชื่อว่า Make by KBank เว้ย
อ๋อ
เป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการวางแผนการเงินเว้ย
ครับผม
แล้วตอนนี้กูบอกเลยเมื่อเกิดมึงยังไม่ได้โหลดมึงโหลดซะ
โอเค
เพราะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเว้ยมึงโหลดแล้วปุ๊บมึงใส่โค้ดนี้ไปนี่เป็นโค้ดเฉพาะของกูนะ
อ๋อ อ๋อ
ใส่ในขั้นตอนการสมัครแล้วมึงก็โอนเงินเข้าไป100 บาทมึงรับทันที50
โอเค
บาท
โอ้โห
ทุกคนที่ดูอยู่ด้วยนะครับผมใครยังไม่โหลดโหลดเลยนะครับ Make by KBank นะครับให้ Cloud Pocket ดูแลคุณนะครับผมเฉียบๆเลย
โอเค ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปดำน้ำกันต่อ
ได้เดี๋ยวไปโหลดแอปต่อ
อย่าลืมโหลดนะ
โหลดเลยเดี๋ยวผมจะโหลดตอนนี้ให้ไวเลย
โอเคครับ
โอเคครับ
ทุกคนด้วยนะครับ อันนี้คือที่ดำน้ำนะครับแต่ว่าตอนนี้ลมแรงแล้วก็น้ำขุ่นด้วย
โอ้โหกูดำไม่ได้ให้เห็นไหมก็ไม่ได้เลย
กลัวปะ
กลัวกลัวกลัวมากมันต้องมีคนที่เป็นโรคกลัวน้ำเหมือนผมเหมือนแบบเฮ้ยกลัวกลัวน้ำ
มียกเลิกพี่ยกเลิกครับกลับบ้านครับ มีอ่านให้ด้วย เมื่อคืนอะไรก็ไม่รู้นะครับเวลามาบ้านพี่กิตทีไรก็จำไม่ได้ทุกที โอเคเดี๋ยวตื่นเช้าในวันนี้นะครับเช่นเคยครับพี่กิตจะพาเราไปกินร้านร้านหนึ่งที่อร่อยมากๆมี หมึกน้ำดำที่แบบว่าแปลกมากเหมือนน้ำมันเครื่องแต่ก็กินได้แล้วก็อร่อยด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวจะอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ไปนัดเจอพี่กิตกันนะครับวันนี้ก็กลับบ้านแล้วหิวเขาไปกินเขากัน และนี่คือหมึกน้ำดำแมว มึงต้องแดกนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแดกให้ดู
มันคือการเปิดโลก มันจะเหมือนน้ำมันเครื่องอย่างที่กูบอก
แม่กูเห็นแม่กูตีเนี่ย
มึงต้องซื้อไปฝากแม่มึงด้วย
อะไรนะ
อะไร หมับเขาให้ เป็นไงเป็นไงหวาน เป็นไง
ไม่ได้
โอ้ อร่อยกว่าหนังอีก น้ำปิด เลือก
1 2 3 ครับครับครับ มากครับ
จ้าหมูมาก
ขอบคุณมากเลย
มาอีกเดี๋ยว เตรียมมาเยอะเลย เตรียมมาเผื่อหน่อย
ไปโอเคกลับบ้าน ไปขึ้นเรือฮะมูฟกันดีกว่าสะพานแห่งการจากลาอีกแล้วพี่กิต
เขาบอกว่าอะไรนะจนกว่าจะพบกันใหม่เหรอ
จนกว่าจะพบกันใหม่ โอเคเดี๋ยวจะกลับรถนะครับผมโผล่รถเลยแล้วกันเหนื่อยมากกระแทกตุกตักตุกตักตุกตัก โอเคครับผมมาสรุปกันสักนิดนึงไอ้ตูนเป็นยังไงบ้างมาเที่ยวกูครั้งแรกแบบว่า2 ต่อ 2แล้วก็แต่งตัวเป็นคู่กันด้วย
<laughs>
น่าเกลียดมาก
มันไม่ได้ตั้งใจ
เป็นไงบ้างกูพามาเจอพี่กิตมาเจอพี่ก้อง
ก็รู้สึกเท่าที่รู้สึกจากมนุษย์การทำงานคนหนึ่งอะไรเงี้ยมันได้ออกมาเที่ยวเลยไม่ได้มาเจอคนที่เขาแบบเขาดูจริงใจไปซะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ยรู้สึกเราปลอดภัยมากที่ได้อยู่กับพี่กิตพี่ก้อง แล้วก็
น่ารักนะ
แฟนพี่เขาด้วย
นี่ก็คือตูนนะครับผมเป็นเพื่อนของผมนั่นแหละเรียนสมัยปีหนึ่งมาด้วยกันเลย
ครับผม
แล้วในกลุ่มก็จะมีอีกหลายคนนะครับในแก๊งคาราวานเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆในการที่จะแบบว่ารวมเพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ยอ้าวก่อนจบคลิปไปขอย้ำอีกทีนิดนึงนะครับผมใครที่ดูมาเนี่ยต้นจนจบนะครับจะสัมผัสได้เลยว่าผมอ่ะพูดถึง
ได้เลย
Make by KBank บ่อยมากนะครับผมย้ำอีกสักทีหนึ่งใครยังไม่โหลดโหลดเลยนะครับเพราะว่าเดือนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับผมแค่คุณโหลด Make by KBank มาแล้วก็สร้าง Cloud Pocket นะครับผมแล้วก็ตั้งชื่อว่าทองติดเป๋าลุ้นรับทองได้เลยนะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2523 เลยนะครับใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมลิงก์แปะด้านล่างไปดูได้เลยสนุกสนานไปกับคลิปวันนี้นะครับผมกับการเที่ยวเกาะล้านให้อาหารลิงอะไรก็ว่ากันไปขอบคุณมากที่ดูจนจบ trip นี้แล้วกันนะครับติดตามใหม่ที่ trip หน้าหรือ vlog หน้าเลยครับแต่วันนี้ AO ขอลาไปก่อนนะ ขอบคุณมากขอบคุณทุกกำลังใจกูเชื่อว่าลงคลิปนี้ไปคนจะคอมเมนต์แบบว่าให้กำลังใจแต่ว่าไม่ต้องแล้วนะเพราะว่า move on แล้ว
ครับผม
ชีวิตเราต้องเดินต่อไป2ชายโสดเราเดี๋ยวถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปอย่างนี้เดี๋ยวผมไปกันอีกไปเที่ยวกันอีกนะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีฮะ บ๊ายบาย